ก็มีเรื่องใหม่พี่ฮะเดี๋ยว มีเพื่อนหญิงเพื่อนชายอะไรทั้งเนี้ยเราเคยมีเพื่อนเดียวกันผู้ชายเพื่อนผู้หญิงอยู่หอชายหอหญิงอะไรแล้วแต่ คนละหอนะฮะ ทีนี้ <laughs> หอชายเนี่ย เราก็ไม่รู้เขาเป็นเด็กดีเนี่ย แล้วก็นอนด้วยกันอ้าวไม่ว่า เอ๊ะชักไม่ดีซะแล้ว ชักไม่ดีซะแล้วแค่ว่ามันก็คงจะแค่ว่าแกเป็นหญิงฉันจะเป็นชายทำนองเนี้ย แต่ที่ผมอยากทราบว่า คนนั้นที่เราไม่รู้แต่เรามารู้ เขาทำอย่างเงี้ยกับเราแต่เราก็พยายามปกป้องไม่ให้ทำอย่างนี้เขาก็เป็นบาปเป็นกรรมใช่ไหมครับพี่ ลวนลาม อย่างนี้ใช่ไหม เป็นบาปเป็นกรรมพี่ครับเขาไม่ได้เปิดเผยอะไรเลยทั้งๆเนี่ย สุภาพสตรีก็มี อย่างนี้เขาบาปใช่ไหมทั้งที่ สมมติอะ เรายอมรับเนี่ยคุณพ่อกับแม่เรายังมีอยู่คุณพ่อแม่ไม่รู้ว่าเราไปทำอะไรอย่างเงี้ย อย่างนี้เขาบาปใช่ไหมหรือเราบาปทั้งคู่
หมอจะพูดถึงกาเมใช่ไหมหมอ
ครับ
มีคนละหอใช่ไหมล่ะ ชายไม่มีหอ
มันไม่ใช่ชายกับชายทำเรื่องลบ
ชายก็ชาย
หญิงกับหญิง
หญิงก็หญิงอ๋อ
ชายกับชายไม่ อย่างนี้เขาก็บาปใช่ไหมฮะไปทำอย่างเงี้ยกับเรา ถ้าเราไม่ ยอมขัดขืนเขาเนี่ย
ผมมองตรงนี้ ผมไม่ได้มองมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างคนสองคนจะเป็นเพศเดียวกันหรือต่างเพศก็ตาม ผมมองถึงความรู้สึกของคนที่เขาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ คนเป็นพ่อเป็นแม่ คนที่เป็นคนปกครอง เขารู้สึกอะไรกับสิ่งที่คนสองคนทำสิ่งนี้ขึ้นมาโดยที่เขาไม่รับรู้ด้วย มองความทุกข์ทางใจของคนที่เขารักแล้วเขาหวงแหนแล้วเขาไม่รู้ว่าคนสองคนเนี่ยไปทำอะไรกัน จะรู้ภายหลังก็ดีจะรู้ในขณะที่คนอื่นมาเล่าให้ฟังก็ดีหมอลองคิดว่าความระทมในจิตใจของคนที่เขาเป็นคนปกครองเนี่ยมันทุกข์มาก ความทุกข์มากประเภทเนี่ยมันเป็นวิบากกรรมที่ทำให้คนทำไม่ว่าคนสองคนจะทำได้เหตุผลอะไรนะหมอ ไม่พูดว่าเกิดอย่างนั้นเพราะอย่างนี้เพราะเป็นแบบนั้นเพราะว่าเขาพอใจกันอย่างนั้นเพราะว่าเขาตกลงกันดีแล้วไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยนะ ผมพูดถึงว่าตัวกรรมเนี่ยมันไปอยู่กับตรงที่คนที่เป็นผู้ปกครอง
ครับ
ถ้าคนที่เป็นผู้ปกครองเนี่ยเขาไม่ได้มีความทุกข์ความเดือดร้อนเขามีความยินดีเห็นดีเห็นงามก็จบไป หมอจะมีภรรยาสัก100 คนก็ยังได้ ถ้าทุกคนที่เป็นผู้ปกครองของเหล่าสตรีเหล่านั้นไม่ปฏิเสธหมอเลยนะ หมอก็ไม่ต้องกาเมแม้แต่ข้อเดียว หมอนี่ยิ่งเป็นผู้เจริญพรหมวิหารสี่มากกว่า ก็ได้ปฏิบัติตามปฏิบัติตรงปฏิบัติถูกด้วยปฏิบัติควรเสียด้วย อุปการะ
ไม่มีผิดเลยเหรอครับ
ไม่มีผิดครับจะผิดตรงไหนหมอไม่มีคนทุกข์อ่ะ
ไม่ใช่ว่า สมมติว่า อย่างนี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องเมียน้อยเมียหลวงอะไรอย่างเงี้ยนะคนที่ไปมีเมียมากๆเนี่ย เขาก็มีผิดอยู่แล้วในทางศีลนะฮะ
ถ้า พ่อแม่ผู้ปกครองเขายินดีเขาเห็นดีด้วยเขาไม่ได้ปฏิเสธสิ่งที่ลูกหลานไปทำอะไร ความเดือดร้อนไม่ตกต้องกับใครนี่ คนที่เป็นเจ้าของเขาไม่เดือดร้อนเขาพอใจยินดีและมีกรรมตรงไหนหมอ ผมถามว่าจะมีวิบากกรรมตรงไหนเพราะว่าเขาไม่ได้ทุกข์เดือดร้อนแต่ถ้าคนที่เป็นผู้ปกครองเขามีความทุกข์ขึ้นมาหมอมีกรรมแง่แง่ ชีวิตของหมอจะไม่มีทางเลยว่าจะทำให้ตัวของหมอจะเป็นสุขเพราะการมีคู่ครองเลย เพราะคนเหล่านี้จะทำลายความสุขของหมอตลอดเวลาแม้แต่อาชีพการงานหมอก็มีทางเจริญ คนทุกคนจะทำลายหมอให้พ้นให้มีแต่ความทุกข์ความทุกข์ความทุกข์ก็เหมือนกับพ่อแม่เขาทุกวัน มันทรมานใจทุกวันทำมาหากินก็ทำไม่มีอารมณ์จะทำวันนึงก็ต้องคอยนึกถึงลูกคอยนึกถึงคนนั้นนึกถึงคนนี้จะอยู่กันยังไงมันไปอยู่กันแบบไหนมันทำแบบนี้แล้วไม่รักพ่อแม่มัน หมอเราคิดว่าคนคนหนึ่งเนี่ยถูกย่ำยีหัวจิตหัวใจและไม่มีแรงมานั่งกินนั่งอยู่ทำการงานอะไรนะ คนที่ต้องมี ผลจากการที่ทำให้พ่อแม่เขาเป็นแบบเนี้ยคนเหล่านี้ไม่มีวันเจริญเลย ทำงานก็เจ๊ง
ทีนี้ สมมติว่าคนเนี้ยอยู่ในฐานะที่เป็นอิสระแล้วเป็นผู้ใหญ่ไม่เกี่ยวกับพ่อแม่ คนที่ทำกันอย่างเงี้ยมา ข่มขืนเราจะมีบาปไหมผมถามแค่นี้ครับ ไม่ได้อยู่ใน
เอาข่มขืนเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อ้าวหมอสมยอมป่ะล่ะ
ไม่ใช่เราถ้าเราไม่ยอมเขาข่มขืนเรา
ไม่ยอมก็บาปอยู่แล้ว
อ๋อครับครับเข้าใจครับ
ถ้าหมอสมยอมละบาปไหมล่ะ
ไม่บาปมา อ๋อสำคัญที่สุดคือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยท่านยังอยู่ไม่รับอนุญาต ก็สรุปแล้วพี่พูดในไลน์เดี๋ยวมีเมียเยอะๆเนี่ย ถ้าใครไม่ขัดอะไรไม่ขัดข้องทั้งหมดเนี่ยไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร มันจะเป็นได้ยังไงทุกคนยินดีหมดเลย เราอย่างหมอนี่มีทรัพย์มากเป็นเจ้าสัวใหญ่มีเงินทองเยอะแยะมีคฤหาสน์เยอะแยะหลายหลังใครแล้วหมอจะไม่ยอมจะมาอยู่กับหมอแล้วอย่างน้อยก็ได้หนึ่งหลังแล้ววะพ่อแม่ก็สบายว่ากูก็สบายด้วยไปอยู่กับหมอดีกว่าเองไปอยู่กับหมอนะไอ้คนนั้นเอ้ยไปอยู่กับหมอจะแก่แล้วก็เอาเถอะว่า มันยังได้คฤหาสน์อีกต้องหลังนึงนะ
ตอนนี้ พอมาถึงอะไรอย่างเงี้ยพี่เคยมี คุณพ่อคุณแม่ไม่มีตังค์ แล้วก็หนูไปนะแล้วก็ส่งกันมาเลี้ยงมั่ง ทีนี้คนที่ไปเที่ยวกับ คุณหนูคนนั้นอ่ะ เกิดภรรยาเขาเอ๊ะแกไปทำอะไรมาเนี่ย เขาไม่ยอมแสดงว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นก็มีความผิดด้วยภรรยาไม่ยอมนะ
ก็มีความผิดหมอ
แต่ถ้ามีความผิดไปถึงคุณพ่อด้วยหรือเปล่าครับคุณพ่ออนุญาต
ถึงพ่อเลยพ่อก็มีส่วนรู้เห็นเป็นใจด้วย
มีส่วน อ๋อเข้าใจแล้วครับเข้าใจครับมีส่วนผิดหมด
จะมา ให้ผู้ชายเขาเป็นคู่เป็นครองก็ต้องไปคุยกับเจ้าของเขาเลยผู้หญิงก็เป็นเจ้าของนี่ เขาก็จะคุยเขาตกลงกันได้ไหมล่ะเว้น2 วันเว้น2 วันเว้นน่ะ ให้2 วันให้ลูกข้าววันเนี่ยเองทนได้ไหมล่ะ เรื่องของเรื่องมันอยู่ที่การที่เขาไม่ทุกข์กันแล้วกัน
ครับ
สมความแล้วนะ
ครับอ๋อ
ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นทุกข์ก็ไปเอาว่าไม่มีโทษต่อกัน แต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีรู้สึกเป็นทุกข์ก็มีโทษมันนั้นกันแล้วกัน มากน้อยก็แล้วแต่ความตั้งใจนะ
ครับ แต่ที่เพราะว่าพอในพุทธศาสนาบอกว่าถ้ามีไม่ขออนุญาตใครในครอบครัวหรือแบบก็จะมีผิดอันนี้ผมเข้าใจนะ ถ้าไม่ความขออนุญาตหมดแล้วก็ไม่มีปัญหาในทางธรรมะ
ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีใครเดือดร้อนด้วย
ทางโลก ครับครับ ก็ นี่ผม
อย่างสมมติว่า หมอมีลูกสมมตินะหมอนะ
ครับ
ไม่เอาปัจจุบันนะ เอาในอดีตหมอมีลูกสาวลูกสาวกำลังน่ารักอยู่เลยอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีหมอแล้วก็หมอก็มาบวช หมอก็บวชเป็นพระใช่ไหมล่ะ
ครับ
อยู่เป็นพระ แล้ว ลูกสาวก็เลยพาผู้ชายมา แล้วบอกหลวงพ่อ เนี่ยหนูจะแต่งงานกับเขาเนี่ย และถ้าหมอไม่ยินดีเนี่ย เขาจะบาปไหม
บาป
บาป
ครับ
และถ้าหมอยินดีนะหมอบาปไหม
ยินดีก็ไม่บาปนะ เราไม่มีทุกข์อะไรเรามีความสุขนะ
และถ้าบอกว่าเฮ้ยพี่หนูเว้ย เองก็ อยู่คนเดียวแล้วเราว่าเฮ้ยพ่อก็บวชว่าเงินทองเราก็ไม่ค่อยมีวัดนี่ต้องการเงินสร้างศาลาซ่อมนั่นซ่อมนี่ มึงไปหาผัวคนนี้แต่ว่าเฮ้ย ไอ้นั่นน่ะมันมาหาข้ามันมีศรัทธามันรวยว่าเฮ้ย เองไปตะล่อมตะล่อมหน่อยวะ หมอ
บาปครับ
บาปไหม
บาปครับ ผมพี่ออกผมไม่คำว่า แบบแผนดีมากสอนอย่างนี้ฮะ
แหละ เอาคืนมั่ง
ผมจะทำอะไรผมลืมแล้ว มี เขาโทษ คนนั้นเขาทำไม่ดีพี่ หรือเป็นพระองค์ไหนที่ไม่ดีเนี่ย พวกชาวบ้านบอกของพระองค์นั้นไม่ดีอ่ะเป็นไงไงเนี่ย แล้วว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าพระดีหรือไม่ดีแต่ว่าชาวบ้านไปโมเมว่าพระองค์นั้นไม่ดีเนี่ย สมมติถ้าเป็นพระดีเนี่ยเขาก็ตกนรกใช่ไหมครับ เป็นบาปเป็นกรรมของชาวบ้านใช่ไหม
เขาก็บาปแน่
ครับ ทีนี้ ถ้าเกิดคนที่สองไม่ได้ยิน บอกคนนั้นเขาพูดเงี้ย แล้วเป็นเล่าต่อ คนที่สองก็บาปต่อไปอีกใช่ไหมฮะ
ก็บาปต่อไป
อ๋อไปนะ
ครับ
ครับครับ เพราะนั้นไอ้สิ่งการที่เราเล่าบาปปาก บากต่อปากเนี่ยไปเรื่อยๆเงี้ย ถ้าสิ่งไม่ดีมันก็โหมก็โหมก็
ไม่ดีเลย
ไปกันทั่วเลยไง
เรื่องวาจาเรื่องสิ่งที่เราไม่เห็นกับตาไม่ได้ยินกับหูเนี่ย
ครับ
ไม่พูดเสียเลยจะดีกว่า
ครับ
ถ้าเราไม่รู้จริงไม่เห็นตามจริงนะอย่าไปยุ่งเลยอย่าไปเอาเข้ามา คิดตามที่คนอื่นเขาพูดให้เราฟังเลยเพราะเรายังไม่เห็นความจริงเป็นอย่างไรเลยนะ เราจะถือว่าอะไรเพื่อความเป็นเพื่อนความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็พูดเราฟังเราก็ต้องตั้งใจฟังแล้วก็ต้องอหอมหมกเข้าไปด้วยกลัวเสียมารยาท อย่างเนี้ยข้างนอกเราทำได้แต่ข้างในต้องคิดนะ ถ้าไม่คิดเนี่ยคุณโดนนะ คุณมีกรรมไปกับเขาด้วยนะ รู้เห็นเป็นใจด้วยยินดีกับความชั่วของเขาไปด้วยนะแต่เราคิดว่า เรื่องนี้จริงไม่จริงเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่เห็นกับตาท่านจะพูดยังไงก็แล้วแต่ท่านตามมารยาทท่านให้ท่านอยู่ฟังก็ต้องฟัง เราก็ต้องคิดในใจของเรากันตัวเราออกมาจากสิ่งที่กำลังแสดง สิ่งที่ไม่ถูกต้องให้เราต้องรับรู้ จนถึงเวลาเราขอตัวนะขอรับแล้วก็ไป ก็จบไปนี่คือการรักษามารยาท แต่ถ้าเรารักษามารยาทหรือไม่รักษามารยาทก็ตามทีแต่จิตของเรามันไม่ขวาง ความคิดที่เขากำลังใส่มาให้เราคิดตามเราไม่หยุดยั้งเรา ครับครับเลยดีครับเป็นอย่างนั้นเลยครับโดน
แต่ว่าทางคนนั้นเป็นชาวบ้านนะฮะ ผู้คนนั้นเขาไม่ดีจริงๆตามที่ว่า เขาเห็นมาว่าเป็นคนไม่ดีจริงคนที่ไปพูดต่อเนี่ยจะเป็นบาปเป็นกรรมไหมฮะที่เขา
เป็น
ไม่ดี เป็นนี่แหละครับ
เป็นครับ
แต่เป็นความจริงที่เขาพูดแบบเรื่องจริงเนี่ยที่เขาไม่ดียังเป็นบาปแล้วครับ
เป็นครับ
เป็นไงครับพี่ครับ
เขาไม่ได้พูดความจริงโดยธรรม แต่ก็พูดความจริงในสิ่งที่ทำให้คนอื่น ทุกข์แล้วก็เดือดร้อน
แต่ถ้าเขาทำผิดจริงก็คือโดยทำที่เขาทำผิด
หมอนี่ ผมมีเรื่อง สมัยหนึ่งเนี่ย มีคนเขาเข้ามาหาปรึกษา เขาปรึกษาว่าพระที่วัดนั้นทำของเขา เขาปรึกษาอย่างนั้นนะ
ครับ
เราก็ ไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นจริงอย่างที่เขาพูดฟัง เราก็ไม่ได้ไป อะไรคัดค้านในสิ่งที่เขากำลังคิดโยม ถือเป็นกรรมของเราเถอะเราคงทำสิ่งไม่ดีมาสิ่งนี้มันจึงทำให้เราเป็นทุกข์แบบนี้นะอย่าไปจองล้างจองผลาญเขานะถ้าพูดอย่างนี้มันก็คงไม่เป็นโทษเป็นเวรเป็นกรรมต่อเราใช่ไหมล่ะเพราะเราพูดในสิ่งที่เป็นธรรม แต่เรากลับนิ่งเราก็ไม่ได้พูดอะไรเราก็ได้แต่พิจารณาไว้มัน จริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้ แกพูดแกจบก็เหมือนว่าเราเนี่ยเห็นดีเห็นงามหรือเข้าใจว่าพระองค์นั้นทำสิ่งนี้กับเขาจริงๆหมอเชื่อไหมว่าอกุศลกรรมแค่นี้ยังตามมาทันเลย
อืม
ช่วงระยะเวลาผ่านกันแค่ปีกว่าๆเท่านั้น ยังมีคนเข้าใจว่าผมเนี่ยทำของ
โอ้โห
ไอ้ละหมอ ก็เชื่อว่าอกุศลนะ มันเป็นเรื่องที่เราถ้าเราไม่ปกป้องเราไม่มีธรรมในสิ่งที่เป็นความจริงแสดงออกมานะหมายความว่าทุกอย่างคุณรับหมดนะ รับมันโดยดุษฎีนะและผลนั้นก็ต้องมาเป็นกรรมของเราไปด้วย อันนี้เราเจอกับตัวเราจริงๆนะ เราไม่ได้มีเจตนาจะติพระองค์นั้นแล้วก็ไม่เห็นว่าพระองค์นั้นจะทำจริงหรือไม่ทำจริงอะไรเลยก็ไม่ได้อะไรแต่เพียงว่าเราไม่ได้พูดอะไร การที่เราไม่ได้พูดไม่แสดงความคิดเห็นไม่ได้สั่งสอนอะไรกับเธอเลยเธอก็เหมาเอาว่า เป็นจริง แค่นี้หมอ ผมยังมีคนอื่นเสียงไกลๆมาเข้าใจว่าผมเนี่ยทำของเขา ยังเป็นได้เลยพอเรื่องนี้เกิดผมก็นึกถึงเรื่องนั้นทันทีเอา กรรมเราทำมา ไม่ว่าอะไร แต่คนที่จะกระทำกรรมต่อไปก็รับกรรมต่อไปก็แล้วกัน แต่สำหรับเราเรายุติแล้วเราถือว่าเราใช้กรรมของเราแล้ว
ถ้าจะไม่ใช่กรรมก็ต้องพูดว่าไปตามธรรมที่พูดมาครั้งแรก
เราต้องพูดโดยธรรมว่า
ครับ
คุณมันเป็นกรรมของเรา พระจะทำหรือไม่หรือทำจริงหรือไม่ทำจริงผลนั้นก็เกิดเป็นทุกข์ต่อเราและตอนนี้เราต้องแก้ความทุกข์ของเรา พระพุทธเจ้าสอนว่าเราจะออกจากทุกข์ได้เพราะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สิหมอ ถ้าเราพูดแบบนี้มันจะมีอะไรมาถึงเราล่ะ เพราะเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เหตุและผลที่เขากำลังดำเนินกันทั้งสองฝ่ายเลย แม้แต่การนิ่งเฉยก็ไม่มีเหตุเข้าไปร่วมด้วยแม้แต่การจะคล้อยตามสักนิด
อืม
อะไรก็ตามทีถ้าเราอยู่โดยธรรมปั๊บเนี่ยมันปกป้องตัวเราได้ดีแล้ว แต่ถ้าเราไม่มีสิ่งนี้อยู่ในใจเราแสดงออกมาเลยนะหมอนะ เรารับเขาเต็มๆเรารับเรื่องราวของคนทั้งสองฝ่าย แล้วมาตกต้องอยู่กับเราไปด้วย มันผมไม่แปลกใจที่หลวงพ่อเล่าเรื่องฝัน ที่ท่านบอกท่านฝันว่าท่านคุยกับพ่อค้าเรื่องปลาประมงที่ทำนากุ้ง แต่ท่านก็ไม่ได้ไปคัดค้านเรื่องอะไรก็เอาธรรมดาเนี่ยเขาทำนาเขาบอกว่าทำนาเนี่ยวิทน้ำได้กุ้งดังนั้นเท่านี้ท่านนู้นท่านฟังนะในนิมิตฝันของท่าน ตัวของหลวงพ่อเองก็ต้องเดินลงเดินลงลงลงไปในที่มืดๆมันตกนรก แล้วก็ตื่นมา แล้วท่านก็เล่าเรื่องนิมิตฝันให้ฟังลงในเทปก็มีนะ เรื่องบุพกรรม งั้นไอ้เรื่องราวเหล่านี้มันเป็นความจริงถ้าเธอทุกคนไม่มีสตินะ เราก็ต้องรับกรรมของไอ้เรื่องราวแบบนี้โดยที่มันซับซ้อนเกินไปที่จะบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นไม่เกี่ยวนะมันไม่ใช่เรื่องนะ ยาก ไปหาเหตุผลอื่นไม่ได้ มันต้องมีมันไม่มีไม่เกิด ชีวิตเรา มันต้องมี แต่การที่จะหนีเรื่องราวเหล่านี้ก็อย่าไปย้อนหามันเลย กลับมาหาพระคิดโดยทำความจริงเอาดีกว่ามุ่งมั่นว่าวาจาเราอย่างหนึ่งการควบคุมความคิดของเราอย่างหนึ่งการกระทำของเราอย่างหนึ่งให้ต้องเป็นไปตามศีล เป็นไปตามวินัยเป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นไปตามสิ่งที่เห็นตามจริงเท่านั้น พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสว่าถ้าเราพูด เราได้ประโยชน์แต่คนฟังไม่ได้ประโยชน์ก็อย่าพูด ถูกไหมล่ะหมอ ถ้าเราพูดเราไม่มีประโยชน์แต่คนฟังได้ประโยชน์เราก็ควรพูดได้ หรือได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายก็พูดได้ถ้าไม่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายก็ไม่ควรพูด พระองค์ก็ตรัสแบบนั้นมา แต่โดยนิสัยเราอาจจะมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้มันเลยเป็น กรรมที่มัน ยากที่จะหนีมันไปพ้น ถ้าเราไม่ระวังเรื่อง มัทุรสวาจานะ แล้วก็ไม่ระวังใจเราที่จะคิดเห็นในสิ่งที่เขาพูดออกมาโดยเราไม่ยั้ง เอาเรื่องอยู่นะหมอ น่ากลัวเหมือนกัน
ในเมื่อพี่พูดถึงเรื่องกรรมที่มากระทบเรา ผมอยากทราบว่า กรรมทั้งหลายแหล่ที่เรากระทบเราทุกวันทุกวี่ทุกวัน เป็นกรรมเก่าทั้งหมดที่เราเคยทำใช่ไหม หรือว่าไม่เป็นกรรมใหม่มีไหม
ท่านเลยแป๊บเดียวก็เก่าแล้วหมอ
เดี๋ยวผม
แค่ลมหายใจเข้าไม่ทันออกเรื่องนั้นเก่าทันทีเลยหมอ
ยังรับไม่ทันพี่เดี๋ยว ที่มันเข้ามาทุกวันสมมติในทางตาเห็นหูได้ยินกันแล้วแต่การกระทำเป็นกรรมเก่าที่เราทำไว้ในของอดีตใช่ไหม
เก่าในอดีตก็เก่าเก่าในปัจจุบันก็เก่าเก่าเมื่อสักครู่นี้ก็เก่า เก่าหมดหมอ ถ้าในกรรมปัจจุบันคือสิ่งที่เรากันเนี่ยอย่างผมกับหมอกำลังคุยในกรรมปัจจุบัน
อ๋อเก่าก็จะ
ใช่ไหมล่ะหมออันนี้เป็นกรรมตอบโต้กันในปัจจุบันนะว่าช่วงนี้คือกรรมดี
ครับ ใช่ใช่เข้าใจอ๋อเข้าใจแล้ว
เวลาเป็นกรรมดีต่อกันเนี่ยกำลังสนทนาความดีกันใช่ไหมอันนี้เรียกกรรมดีให้ผล
เข้าใจ อ่า
กรรมเก่ายังตามไม่ทัน
ครับครับ
แต่ถ้าผมติหมอเมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็รับกรรมนั้นเหมือนกัน อีกเดี๋ยวเดียวนะหมอ
อืม นี่เป็นกรรมเก่าไปแล้วอ๋อ
นี่เป็นกรรมเก่า
ก็เป็นเรื่องอัศจรรย์คนมีคนถามว่าเอ๊ะกรรมใหม่ไม่มีเหรอเขาถาม แต่คนก็ตอบมีแต่กรรมเก่าทั้งนั้นเนี่ย
อย่างตัวผมเนี่ยผมสังเกต กรรมเก่าไม่เคยตามทันเลย แต่ทำไมกรรมใหม่มันทันทุกที กรรมที่ทำใหม่ๆอ่ะแต่มันเก่าเพิ่งจะเก่านะ อย่างเงี้ยมันตามทันทุกทีเลยหมอ ผมก็งงๆเหมือนกัน มันชั่วไม่เกิน5 นาที10 นาทีผมก็เจอเรื่องที่ผมจำแล้ว ทำไมมันกลับมาหาว่าเราไวเพียงนี้ก็ไม่ทราบนะ แต่ของเก่าเนี่ยมันมาตามเราไม่ทัน แต่ของใหม่นี่ไม่ได้เลยนะหมอ มันเอา ไม่เกินรอกันแหละเรียกว่ายังรู้สึกใหม่ๆอยู่เลย
ครับ
อย่างเงี้ย ก็แปลกดีเหมือนกัน
นี่บางคนก็อาจจะพูดผิดเขาบอกว่าใครที่ปรารถนาพระโพธิญาณหรือเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ย เขาบอก กรรมเก่าไม่ ออกต่อเขา เขาบอก
เลย
ไม่มีกรรมเก่าที่จะมาเล่นงานได้
เอา ก็ช่างพระโพธิสัตว์องค์นั้นก็แล้วกัน
อย่างนี้ไม่จริงใช่ไหมพี่
ฮะ
ไม่จริง
ของเขาแหละจริงแต่ของที่พระองค์เป็นไม่จริง
อ๋อเข้าใจครับ
มันจริงของเขาคนเดียว
ครับครับ
อย่าไปกลัวมันนะ กลัวเราอย่างเดียวคืออย่าให้จิตของเราคิดเรื่องที่ชั่วพอ แต่เรื่องที่มันจะผิดพลาดพลั้งเผลอไปบ้างมันก็ต้องรับเป็นธรรมดา อย่าถือเอาเจตนาเป็นสำคัญนะอย่าไปมองมันถ้าเรามองมากเกินไปเราจะทำอะไรไม่ได้ เราจะระวังจนกลายเป็นคนวิตกประสาทจะกิน กลัวกรรมจะเกิดไอ้นั่นกลัวกรรมจะตามมาไอ้นี่กลัวกูทำตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยคือมันจะเครียดเกินไป นั้นเราอย่าไปตามนึกถึงสิ่งที่มันผ่านไปแล้วให้นึกถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดในปัจจุบันของเราตอนนี้ว่าเรากำลังมีจิตคิดชั่วไหม มีวาจาชั่วที่ละเมิดกรรมบถ10ไหม เอาแค่นี้มันก็พอปกป้องตัวเราได้นะไอ้ที่ผ่านแล้วทำเถอะ บางทีเราก็เผลอทำเอากรรมของคนอื่นมันมีเราทำโดยไม่มีเจตนาแต่ไอ้สิ่งนี้ก็กลับมาถึงเราได้เหมือนกัน แต่ก็ช่างมัน ว่าอย่างนั้น ยังเครียดตายเรื่องของกรรมเนี่ยพระเจ้าทรงว่าอย่าคิดเลย โรคประสาทกิน มาแล้ว